สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับเชฟตองนะครับ จะมีเมนูง่ายๆสำหรับคนพักอยู่อพาร์ตเมนต์หอพักหรือบ้านเช่านะครับ ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเงินเบิดครับพี่น้อง ก็มีมีเมนู จะไปพาไปทดลองเมนูหนึ่งเขาบอกว่ามัน น่ากินและก็หรูหราไปชมกันเลยครับ ครับต่อไปนะครับก็ หุงข้าวนะครับ ต่อไปนะครับแบบ ตีไข่ ใส่หมูสับนะครับ อ่าครับตอนนี้นะครับก็ ถึงขั้นตอนอันสำคัญแล้ว เขาพอสุกๆก็เทไข่ลงไปเลย มับ จากนั้นก็ปิดไป ครับ ครับฮอดเวลาแล้ว มาลุ้นกันครับ สุกบ่ล่ะเนี่ย ครับผมสำหรับเมนูของเราก็น่ากินนะครับ เดี๋ยวใส่ซอสกะทิจักหน่อยนะครับสุดยอดครับ ว้าวเราจะมาลองชิมเมนูของเรานะครับว่ามันสุดยอดส่ำใดจังหวะกันกินกันแล้วครับอืมอารมณ์แบบเหมือนเหมือนตุ๋นไข่ครับ แล้วก็ข้อดีคือมันบ่มีน้ำมันนะครับ แล้วคนรักสุขภาพนี่ก็อยู่ได้ประหยัดนะครับ ไข่สองหน่วยครับสิบบาทเนาะเนื้อหาเนาะหมูสับขีดหนึ่งก็สิบกว่าบาทลงข้าวเราก็มีอยู่แล้วนะครับกับประหยัดประหยัดได้อีกกับประมาณสิบห้าบาท แต่ว่าหน้าตาก็ออกมาสวยรสรสชาติก็ดีครับอืมก็โอเคครับคือมันง่ายเฮ็ดง่ายครับกับค่อนข้างแซ่บแหละเป็นฝีมือผู้เฮ็ดก็ปานนั้นนะถามว่ามันสุกบ่มันมันมันสุกไงอืมไข่สุกหมูสุกนะครับฮ้อนไปแน่นอนบ่สุกแน่แซ่บครับแซ่บครับแซ่บแล้วก็ประหยัดนะครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่อยู่หอพักหรืออยู่เรือนก็เฮ็ดได้นะครับแต่ว่าหม้อหุงข้าวผมมันก็เคลือบอิหยังก่อนล่ะเขาเอิ้นอืมถามตอบบ่รู้นะอืมเดี๋ยวๆมันเป็นหม้อเซรามิกนะครับกับ
เซรามิกแม่งบ่ เซรามิก เซรามิก
ข้อดีมันก็คือบ่บ่ติดหม้อก็งุมออกมาปั๊บโลดนะวิธีงุมเราก็เอาจานงุมอีกใบหนึ่งก่อนมันก็เข้าอยู่ข้างบนมาครับเอาจานมาอีกใบหนึ่งมาปิดก็พลิกกลับเป็นหน้าตาแบบนี้ครับแซ่บแซ่บอืม เขาทายอยู่พี่น้อง ตั้งหลายหมด สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องน้อยๆของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ